และนี่นะครับก็คือสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับ Snapdragon 855 หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวแรกในตลาดตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง Triple Camera ด้วย และที่สำคัญก็มีระบบการชาร์จที่ไวด้วย และนี่คือ Mi 9 นั่นเอง นอกจากเครื่องสวยๆแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็กล่องสีขาวมุกที่ดูหรูหราแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องที่เขาให้มานะครับ ที่แน่ๆเลยไม่มีหูฟังอย่างแน่นอนตามสไตล์มี่นะครับ ก็จะมีสายชาร์จที่ให้มาเป็นสีขาวนะครับ หัวเป็น Type C นะครับ ตัวสายเนี่ยไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็มีความหนาแล้วก็แข็งพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ ตรงกลางนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับที่เขาให้มาหัวกลมแบบนี้เนี่ยก็เป็นหัวแบบ EU นั่นเองนะครับ ดูจากสเปคด้านข้างแล้วนะครับ ก็รองรับ Quick Charge 3.0 และด้านนี้นะครับจะมีอีกหนึ่งกล่องเล็กๆ ด้านในที่เขาให้มา ก็จะเขียนว่า Design by Xiaomi นะครับ ซึ่งเราสามารถพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็เปิดมันออกมาได้นะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะพบกับ2อุปกรณ์ด้วยกันสำหรับชิ้นแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Type C to Audio Jack นะครับ ก็จะเป็นการแปลง Type C ให้เป็นAudio Jack 3.5 นั่นเองนะครับ แล้วก็บริเวณด้านล่างนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมมาให้อีก 1 อัน เปิดมาดูด้านในกันหน่อยนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะพบกับซองเล็กๆแบบนี้ ซึ่งเราดึงออกมามันก็คือ soft case สีชาชาดำๆเนี่ยนะคะ ก็มีความแบบยืดหยุ่นนะครับ นิ่มๆนะครับ เป็นเคสนิ่มมาให้อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็คู่มือการใช้งานด้านในอีก 2 เล่มนั่นเอง อุปกรณ์ในกล่องเราก็รู้กันไปแล้วนะครับ เรามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับMi 9ที่อยู่ในมือโอตอนนี้เนี่ยขนาดก็พอดีมือแบบนี้เลยนะครับสำหรับหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยขนาด 6.39 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Plus นะครับ และหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอที่มีหยดน้ำตรงกลางตรงนี้ ซึ่งไม่ใช่อะไรอื่นก็คือกล้องหน้านั่นเอง วัสดุหน้าจอด้านหน้านี้นะครับใช้ Gorilla Glass 6 นะครับค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับแต่แตกต่างกับด้านหลังตรงนี้นะครับสีที่เราได้มารีวิวครั้งนี้เนี่ยเป็นสี Piano Black หรือสีดำนั่นเองนะครับกระจกตรงนี้เนี่ยนะครับเป็น Gorilla Glass 5 นะครับแล้วก็เป็นการดีไซน์แบบโค้งแบบ 2.5D ด้วยนะครับบริเวณตำแหน่งของมุมซ้ายบนตรงนี้เป็นตำแหน่งของกล้อง Triple Camera นั่นเองนะครับก็วางตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กล้องเนี่ยนะครับมีลักษณะนูนอยู่พอสมควรเดี๋ยว detail บริเวณข้างตัวเครื่องเนี่ยโอขออนุญาตเพิ่มตัวช่วยนะครับก็คือกล่องของมันนั่นเองนะครับเพราะว่าเครื่องที่เราได้มาเนี่ยสีดำค่อนข้างกลืนกับตัวโต๊ะเลยนะครับ ด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มลด volume ครับส่วนเราเปลี่ยนมาที่ด้านซ้ายเนี่ยนะฮะก็จะพบกับอีกหนึ่งปุ่มปริศนาตรงนี้เลยนะครับก็เป็นปุ่มการเรียกใช้งาน Google Assistant นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครไม่ต้องการใช้งานเนี่ยก็สามารถปรับแต่งเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะฮะแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยจะพบกับถาดซิมนะครับที่สามารถใส่ Nano SIM ได้ 2 ซิมแล้วก็สามารถตั้งค่าเป็น 4G แบบ Dual Standby ได้ด้วย ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีตำแหน่งจุดเล็กๆนะครับเป็นจุด Infrared IR Blaster นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยให้กลายเป็นรีโมทในการเปลี่ยนช่องทีวีก็ได้หรือสั่งงานแอร์ก็ได้นะครับเรา add อุปกรณ์เข้าไปได้เลยนะครับและมุมนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าดีไซน์เนี่ยเป็นโค้งจริงๆนะแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยนูนออกจากตัวเครื่องอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยอาจจะมีติดๆอยู่บ้างเดี๋ยวกล้องจะเปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็คือส่วนด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีพอร์ต Type C นะครับแล้วก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพงนะครับและคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าด้วยความที่เป็นสี Piano Black เนี่ยนะครับดูดำหรูหราก็จริงแต่ก็ติดลายนิ้วมือได้ง่ายสำหรับสเปคของ Mi 9 เครื่องนี้นะครับโอ๊ตขออนุญาตพูดที่เป็นสเปคเด่นๆก็แล้วกันนะครับแล้วโอ๊ตก็จะหยิบโพยมาแบบนี้เลยนะสำหรับ Mi 9 นะครับก็อย่างที่เรารู้กันแล้วนะคะว่าเป็น Snap 855 มาพร้อมกับ GPU เนี่ยก็เป็นตัว Adreno 640 นะครับกล้องเนี่ยกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องแบบ Triple Camera มี 3 กล้องนั่นเองนะครับก็จะมีความละเอียด 12 ล้านพิกเซลตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ tele นะครับ 48 ล้านจะเป็นเลนส์ wide แล้วก็ 16 ล้านจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยมี AI มาให้ด้วยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยความจุให้มาที่ 3,300 มิลลิแอมเขาบอกว่าชิปตัวนี้ที่เขาใช้เนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกนวัตกรรมเทคโนโลยี 7 นาโนเมตร เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ให้มาน้อยก็จริง แต่เขาบอกว่าการจัดการพลังงานเนี่ยจะสามารถทำได้ดีในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยให้พร้อมกับบลูทูธ 5.0 แล้วเราก็บอกไปแล้วว่าซิมที่เขาให้มา 2 ซิมเนี่ยนะครับเป็น 4G แบบ Dual Standby นะครับขั้นตอนต่อไปวางสคริปต์ลงวางกระดาษลงนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยมันก็แค่ตัวหนังสือใช่ปะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือไฮไลท์ของเรานะครับเราจะไปทดสอบกันว่าMi 9 เครื่องนี้เนี่ยระบบ touch เป็นยังไงเล่นเกมเจ๋งจริงหรือเปล่านะครับแล้วกล้องที่เขาให้มาเนี่ยมันเจ๋งอย่างที่เขาพูดไหมนะครับไปชมเลยครับ ผลคะแนน AnTuTu ก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับผลทดสอบนะครับทำได้ที่ 353,678 นะครับก็ถือว่าเป็น King of Android ในตอนนี้เลยนะครับเพราะเป็น Snapdragon 855 ด้วย ซึ่งบางที่นะสามารถทำได้ที่ 370,000 กันเลยทีเดียวนะครับถ้าใครอยากอวดว่าภาคภูมิใจมากเลยนะครับว่าโทรศัพท์แรงเนี่ยก็แคปรูปนี้ไปตั้งเป็นภาพพักหน้าจอก็ได้สำหรับ Android Bench นะครับ การทดสอบต่อไปเนี่ยเราก็ทดสอบมาแล้วนะครับ Sequential Read ทำได้ที่ 806.28 เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วน Sequential Write เนี่ยทำได้ที่ 190.81 เมกะไบต์ต่อวินาที และก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ อย่าเพิ่งด่าโอ๊ตนะ มีจุดหนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันก่อนนะครับ อย่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทราบข่าวกันมาว่า Xiaomi เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการ touch วืดบ้างสำหรับการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาแล้วนะครับก็คือมี Game Speed Booster อันนี้คือชื่อจริงนะ แต่ชื่อเล่นเนี่ยก็คือ Game Turbo เพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อเมื่อไม่นานมานี้นั่นเอง ซึ่งเราสามารถปรับตั้งค่าให้การเล่นเกมของเราเนี่ยมีความ smooth ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น แต่ปรับอะไรได้นั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลายๆคนอาจจะเกิดคำถามว่าเกม Speed Booster อยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตสัญลักษณ์สายฟ้าสีเขียวตรงนี้นะครับ เมนู Security นะครับ เลือกเข้าไปฮะ พอเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะแสดงผลการทำงานของตัวเครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้นั่นเอง ก็เรามองหาคำว่าเกม Speed Booster เลือกเข้าไปนะครับ พอเลือกเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ จะพบกับชื่อเล่นของมันก็คือเกมเทอร์โบนั่นเองนะครับ ซึ่ง PUBG เนี่ยอดแอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการแสดงผล CPU ทำงานเท่าไหร่ GPU ยังไง แล้วก็แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มเกมอื่นๆได้โดยการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะกดเข้าไปที่เกมตรงนี้กัน Start Playing ไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ตัวเกมจะโหลดไป ตรงนี้เนี่ยรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่าเกม Speed Booster หรือเกมเทอร์โบของเขาเนี่ยนะครับ สามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ตัวเกมเรียบร้อยแล้วโหลดเรียบร้อยเนี่ยนะคะสังเกตดีๆ ตรงมุมขวาตรงนี้นะครับ มุมขวาซ้ายด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีแถบเล็กๆนะครับ ซึ่งเราสามารถเขาเรียกว่าไงอะลากมันออกมาได้เป็นแถบเล็กๆนะคะเห็นไหมมันจะมีวืดนิดนึงนะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับเราก็ลากมันออกมา เนี่ยนะฮะ มันมีความวืดอยู่นะ ก็จะเป็นแถบการใช้งานต่างๆนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นแถบเมนูนะครับ คุณผู้ชมอยากเล่น Facebook เนี่ยก็สามารถเลือกได้ ก็จะมีหน้าต่าง pop-up ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเล่น Facebook ได้เลยนะครับกดปิดไปก่อน หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลากมันกลับมาก่อนนะ เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือเหตุการณ์สดๆนะ บางทีโอก็จะลากมันออกมาไม่ได้นะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องการเข้าไปเล่นเบราว์เซอร์เข้าเว็บท่องเว็บต่างๆเนี่ยก็สามารถลากตรงเมื่อกี้ แล้วก็กดที่ตัวเบราว์เซอร์แล้วก็จะขึ้น pop-up แบบนี้ให้เราสามารถใช้งานได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ต่อไปเมนูฝั่งขวามือกันบ้างก็จะมีการเคลียร์แรมนะครับ อันนี้จะกำลังเคลียร์อยู่เลยเห็นไหมฮะ โอเค หรือจะเป็นการแคปหน้าจอก็กดตรงกลางนี้ จะเป็นการแคปภาพนิ่ง หรือถ้าใครต้องการแบบ stream เกมหรือว่าแคปไปลงเป็นวิดีโอนะครับ ก็สามารถกดที่รูปวิดีโอ พอกดแล้วเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมฮะ ว่าอัดอยู่นะ แล้วก็จะมีเวลาขึ้น พอมันขึ้นมาสักครู่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบโปร่งใสนะครับ พอเราได้วิดีโอความยาวที่เราต้องการแล้วเนี่ยก็กดที่มันหนึ่งครั้งตรงนี้ ก็จะเป็นการหยุดบันทึกนะครับ เรียบร้อยแล้วอ่ะอีกเมนูหนึ่งนะครับ กดสับเมนูลงมาตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดที่รูปเฟืองได้อีกหนึ่งครั้ง พอกดมาแล้วเราจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยเราก็สามารถปรับตั้งค่าอื่นๆ ได้เพิ่มเติมเกม Speed Booster ทำงานไหม อะไรทำงานไหมต่างๆ เราสามารถติ๊กได้ แต่ตรงนี้เนี่ยคือส่วนสำคัญนะครับ ก็คือ additional setting เลือกเข้ามาแล้วเราจะเลือกเกมให้เราปรับเอาไว้นะ คือ PUBG นะครับ ซึ่ง Touch เนี่ย Touch Response หรือการตอบสนองการ Touch Screen เนี่ยเราก็สามารถปรับได้โอจะปรับเป็นสูงสุดเลยก็แล้วกันในการทดสอบครั้งนี้นะครับ Sensitive Repeat ก็ปรับเป็นสูงสุดเลยนะครับ และบริเวณ Touch Resistance Area เนี่ยเราสามารถปรับระดับได้ว่าจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่โอปรับใหญ่ไปเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ สามารถปรับนะครับ detail ของภาพในเกมได้ด้วยนะฮะเราจะให้ดูนะ original ภาพจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าปรับสูงสุด Extreme เลยเนี่ยเห็นไหมครับจุดที่เป็นเขาเรียกว่าไงจุดที่ภาพค่อนข้างเข้มในเกมเนี่ยนะครับก็แสดงรายละเอียดขึ้นมาได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นเอาง่ายๆก็คือโกงนั่นแหละนะตอนนี้นะครับเราเข้ามาในเกมแล้วโอจะเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าเราปรับกราฟิกเนี่ย เป็น HDR กันเลยแล้วก็ปรับตัว frame rate เป็น Ultra เลยนะครับแล้วกดโอเคไป อ่ะ มีวืดนิดนึงนะอาจจะเป็นเพราะนิ้วโอ๊ตใหญ่นะมองโลกในแง่ดีก่อนโอเค แต่ว่าส่วนตัวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโอ๊ตลองเล่น PUBG ที่เป็นแบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะเป็นที่เขาแบบตั้งค่ามาให้ default นะครับต้องบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมีอาการ touch วืดบ้างนะ แต่ตอนนี้พอเราปรับ touch screen ให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไง sensitive มันดีขึ้นนะครับมันไวขึ้นเนี่ยก็ปัญหาตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยเห็นปะตามมุมเนี่ยกดได้ค่อนข้างจะแม่นยำมากขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเล่นเกมก็เข้ามาปรับกันก่อนนะ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ เห็นไหมครับว่าภาพเนี่ย detail ค่อนข้างดีเลย เพราะเมื่อกี้เราก็ปรับไปใน Turbo Boost ไปแล้วเนาะ อ่ะ เราเจอคนแล้วเราเข้าไปบวกเลยแล้วกันเราจะต่อย นี่ต่อยเลยนะต่อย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 อ่ะล้มเลยอะไรวะ <laughs> ฆ่าคนด้วยมือเปล่าเฮ้ยโอเคอยู่นะ เสียงต้องบอกว่าได้เลยนะ โอ้ยตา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 ยใคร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 ยิงใครยิงใครยิง อ่ะ มาโชว์ตายเหรอเนี่ยฉันจะตายโชว์เหรอเนี่ย ฆ่าคนด้วยมือเปล่าโชว์หรือจะนูบโชว์ เฮ้ย มือเปล่าชนะปืนอ่ะคุณผู้ชมเห็นยังว่ามันโกงอันนี้โกงด้วยฝีมือนะไม่ได้โกงเพราะเครื่องนะครับแต่ว่าให้ดูก่อนนะว่ารายละเอียดของภาพเนี่ย detail ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ คือการตอบสนองพอเราปรับแล้วเนี่ยถือว่าการเล่น PUBG เนี่ยดีขึ้นส่วน ROV ขอไม่เล่นให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิด PUBG มาได้ในระดับนี้แล้วเนี่ย ROV ก็คือหมดปัญหาแน่นอน จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ PUBG ถือว่าสบายๆหมูๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกล้อง Triple Camera กันหน่อยดีกว่านะครับ อันนี้คือหน้าตาของเมนูกล้องนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ในโหมด photo หรือโหมด auto ธรรมดานะครับถ้าต้องการถ่ายฟังก์ชันที่เป็นตัว 48 ล้านที่เขาเคลมมาเนี่ยนะครับให้เราเลือกไปเมนูข้างๆตรงนี้เราจะสามารถถ่าย 48 ล้านได้แล้วนะครับหรือ 48 ล้านอีกโหมดหนึ่งที่สามารถทำได้เนี่ยก็คือโหมด Pro นั่นเองจะเห็นได้ว่ามีรูป 48 ข้างบนอย่างนี้ตัวเลขอย่างนี้นะครับก็สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งที่เขาบอกว่ามีความโดดเด่นมากในกล้องตัวนี้นะครับก็คือตรง Night Mode นั่นเองสำหรับ Night Mode เนี่ยนะครับก็จะมีฟังก์ชันหรือคุณสมบัติของ HDR มาเพิ่มเติมดังนั้น ภาพในที่แสงน้อยเมื่อถ่ายด้วยตัวMi 9 ตัวนี้เนี่ยจะสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนั้นนะครับก็จะเป็นทั่วๆไปนะ วิดีโอก็ให้ EIS มาเนาะเพราะฉะนั้นการสั่นอาจจะไม่ได้น่าประทับใจอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับภาพเคลื่อนไหวแต่ภาพนิ่งถือว่าทำได้โอเคในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูภาพจริงๆกันนะครับส่วนกล้องหน้านะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้ความละเอียดมาที่ 20 ล้านพิกเซลอย่างที่บอกไปและกล้องหน้ากล้องหลังของสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็มาพร้อมกับ AI อัจฉริยะด้วยครับ
Baby, please look at me.
เรามาบอกความรู้สึกกันหน่อยนะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้Mi 9 ในการถ่ายภาพนะครับต้องบอกเลยนะถ้าเราถ่ายภาพจากสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ Triple Camera ที่เขาให้มานะครับแล้วก็โพสต์ตามโซเชียลหรือว่าถ่ายปุ๊บแล้วก็ลอง preview ดูผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนดูนะครับก็ต้องบอกว่าสีสันสดใสนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ Dynamic Range เนี่ยอยู่ในระดับดีเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดเราเอาไปซูม 100% ผ่านโปรแกรม Photoshop นะสมมุตินะก็อาจจะมีการไม่สมบูรณ์ของเม็ดพิกเซลบ้างนะครับหรือว่ามี noise เข้ามาบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นธรรมชาติของกล้องสมาร์ทโฟนที่ให้เซ็นเซอร์มาขนาดเล็กนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะถ้าเราถ่ายในโหมดเขาเรียกว่าไง 48 ล้านพิกเซลที่เขาให้มานะครับโหมด Pro ก็ดีหรือว่าโหมด 48 ล้านที่เขาให้มาเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการประมวลผลก่อน preview บ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็การถ่ายภาพนะทั่วๆไปสำหรับแสงปกตินะครับอาจจะมีการเขาเรียกว่า shutter lag บ้างประมาณครึ่งวินะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอนิดนึงแต่ในกรณีที่แสงน้อยก็ต้องรอ ก็เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของกล้องสมาร์ทโฟนนะที่ต้องรอนิดหน่อยอยู่แล้วนะครับก็ตามสภาพครับสรุปนะครับสำหรับMi 9 นะครับหลังจากที่ได้ลองสัมผัสและลองใช้งานดูนะครับเอาบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มีชิปที่แรงที่สุดตอนนี้แล้ว แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลกับสเปคเท่านี้มากๆเลยนะครับกล้องก็ให้เป็น Triple Camera ด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสว่าต้องการสมาร์ทโฟนที่สามารถซูมได้ 50 เท่านะครับหรือว่าต้องการปากกา หรือว่าต้องการหน้าจอที่ละเอียดละเอียดมากๆนะครับตัวนี้คือคำตอบครับ